ชายาอ๋องตอนที่ 64 ยังไม่ทันข้ามชายแดนไปที่แคว้นหาน อยู่ๆกวนเดอร์ก็ทั้งอาเจียนแล้วก็ปวดท้อง ทำให้หานจิงเหยา ต้องแวะที่หมู่บ้านเพื่อตามหมอมาดูอาการ พวกเขาเข้าพักโรงเตี๊ยมที่ดีที่สุดในหมู่บ้าน หลังจากหมอตรวจอาการของกวนเลอร์แล้ว กวนเลอร์ได้กินยาก็อาการดีขึ้น หานจิงเหยารู้สึก ว่าตัวเองดูแลกวนเลอร์ไม่ดีนัก เจ้าพักผ่อนเถอะกวนเลอร์ ถ้ามีอะไรก็เรียกข้า ข้าอยู่ห้องข้างๆเจ้า กวนเลอร์พยักหน้าและมองหานจิงเหยา ดูเหมือนหานจิงเหยาจะห่วงเขามาก ก่อนออกไปยังจูบที่หน้าผากของเขา ด้วยความที่เป็นโรงเตี๊ยมเล็กๆ ถึงจะดีที่สุดก็ตาม แต่โรงเตี๊ยมในชนบท ห้องไม่ได้กว้างอะไรนัก ได้แบบนี้ก็ถือว่าดีแล้ว หานจิงเหยาอยากให้กวนเลอร์นอนสบายๆสักคืน เขาจึงแยกไปยอนอีกห้องหนึ่ง แต่กวนเลอร์คิดจะหลบหนี แต่กวนเลอร์ไม่ได้ป่วย เขาแค่แกล้งทำเพราะคิดจะหนี เมื่อเขาหนีออกมาได้ก็รีบออกจากหมู่บ้าน แต่ไม่คิดว่าหานจิงเหยาจะรู้ตัวเร็ว ไล่ตามเขามา เมื่อจวนตัว กวนเลอร์พบจวนแห่งหนึ่ง อยู่ไกลจากหมู่บ้าน พบว่ามีการคุ้มกันแน่นหนา ถ้าเขาหลบที่นี่ก็น่าจะปลอดภัยจากหานจิงเหยา ด้วยวรยุทธ์ของกวนเลอร์แอบเข้าไปในจวน ได้ไม่ยากนัก หานจิงเหยาที่ตามมาเห็นกับตาว่ากวนเลอร์เข้าไปที่จวนแห่งนั้น แต่เขาไม่คิดว่า จวนแห่งนี้จะเป็นจวนขององค์ชายสามที่ถูกในประเทศ หากจะเข้าไปมันอาจไม่ง่าย กวนเลอร์ที่แอบเข้ามาด้วยความไม่รู้ว่าเป็นจวนของผู้ใด แต่ด้วยความหิวก็เข้าไปแอบในครัวเพื่อหยิบฉวยของกิน เพราะก่อนหน้านี้ เพื่อตบตาหานจิงเหยา เขาก็อาเจียนอาหารออกมาทั้งหมด แถมยังต้องแกล้งอาเจียนตลอดเวลา แม้ของใหม่ที่กินเข้าไปก็ต้องอาเจียนออกมา ด้วยความหิวกวนเลอร์หยิบฉวยซาลาเปาร้อนๆที่อยู่ในเตาจากหม้อนึ่ง หอมจัง ข้าจะกินให้หมดเลย ขอโทษด้วยนะ ที่ข้าต้องขโมย ข้าหิวจริงๆ และในตอนนั้นเอง อ้ายเหอมาที่ห้องครัว เพื่อเตรียมวัตถุดิบทำอาหารให้กับองค์ชายสาม เขาทำอย่างนี้เป็นประจำและทุกๆวันทำด้วยตัวเอง เมื่อได้ยินเสียงจากในครัว ก็รีบผลักประตูเข้าไป ไม่คิดว่าจะเจอกวนเลอร์ที่กำลังขโมยซาลาเปา คุณชายไอ้เหอ กวนเล่อ คุณชายเป็นบุญของบ่าว กวนเล่อดีใจมาก ทิ้งซาลาเปาที่อยู่ในมือ จับมือของไอเหอ ในใจคิดว่ารอดแล้ว เขารอดแล้ว พอรู้ว่ากวนเล่อถูกหานจิงเหยาลักพาตัวมา ไอเหอก็ตกใจมาก หานจิงเหยาเป็นถึงองค์รัชทายาทแคว้นหาน ทำไมจึงทำแบบนี้ได้ กวนเล่อ เจ้าไม่ต้องกลัวนะ เจ้าอยู่ที่นี่เจ้าจะปลอดภัย ข้าจะไม่ให้ใครทำอะไรเจ้า แล้วทำไมเจ้าถึงได้ถูกเขาพาตัวมาได้ เรื่องมันยาวขอรับ เอาย่อๆไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้บ่าวหิวมาก งั้นก็กินเถอะ อยากกินอะไรก็ได้ ให้ข้าทำให้ใหม่ก็ได้นะ ไม่ต้องหรอกขอรับ หลังจากกินอิ่มแล้ว อายเหอก็หาห้องพักให้กับกวนเลอร์ แต่ด้วยความที่อ้ายเหอออกมานานเกินไป องค์ชายสามจึงออกมาตาม แต่ก็พบอ้ายเหอกำลังเดินกลับมาที่ห้อง องค์ชาย ข้ามาตามเจ้า ทำไมมานานนัก นานที่ไหน ข้าออกมาไม่นานซะหน่อย ไม่นานก็ไม่นาน งั้นกลับห้องกัน ไอเหอคิดว่าวันนี้มันดึกแล้ว ตั้งใจจะบอกเรื่องของกวนเลอร์ในตอนเช้า แต่เช้าวันนั้นหานจิงเหยาเข้าพบองค์ชายสามก่อนที่อ้ายเหอจะบอกเรื่องกวนเลอร์กับองค์ชาย เมื่อหานจิงเหยาขอค้นจวน องค์ชายสามก็โกรธมาก ต่อให้เขาจะเป็นองค์ชายที่ถูกเนรเทศ แต่นี่มันแคว้นโจ เขาจะยอมให้คนแคว้นอื่นมาหยามเขาไม่ได้ ข้าไม่ให้ค้น นี่มันจวนของข้า เจ้ากล้ามากนะ หานจิงเหยา เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นองค์รัชทายาทของแคว้นหาน จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจ เหมือนที่แคว้นของเจ้าหรือ หากที่นี่ไม่ได้ซ่อนใครไว้ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัว ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะหาผู้ใด และหาใคร ข้าไม่ให้เจ้าค้น ข้าเพียงขอตรวจดูเท่านั้น อายเหอ พยายามห้ามองค์ชายสามให้ใจเย็น เพราะไม่เช่นนั้นอาจเกิดศึกสงครามได้ เพราะหานจิงเหยาก็เป็นถึงองค์รัชทายาททำให้เขายอมใจเย็น ถึงอย่างไรข้าก็ให้ค้นไม่ได้ เจ้าจะหาผู้ใดกัน กวนเล่อ กวนเล่อกันนั้นหรือ กวนเล่อ องค์ชายสามนึกขึ้นได้ว่านั่นเป็นบ่าวของอีเซียน แล้วทำไมจะมาหลบอยู่ที่นี่กัน มันเป็นไปไม่ได้ ถ้ามีใครแอบเข้ามา เขาต้องรู้ ที่นี่ไม่มีคนที่เจ้าตามหา แต่ข้าเห็นกับตา ว่ากวนเลอเข้ามาในนี้ หานจิงเหยา เจ้ากลับไปซะ ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้า เช่นกันองค์ชาย ข้าก็ไม่อยากทำร้ายท่านเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า ส่งคนมาแล้วข้าจะไปอย่างโดยดี ที่นี่ไม่มีคนที่เจ้าตามหา เมื่อหานจิงเหยาไม่เชื่อ จะค้นให้ได้ องค์ชายสามก็ขวาง แต่อ้ายเหอก็พยายามดึงแขนขององค์ชายสามไว้ให้ใจเย็น สีหน้าเหมือนเป็นกังวลทำให้เขาหรือว่ากวนเลอจะอยู่ที่นี่ เขาจ้องหน้าเมีย เมื่อเห็นเมียกัดริมฝีปาก พร้อมกับทำท่าสำนึกผิด เขารู้ได้ทันทีว่ากวนเลออยู่ที่นี่ แต่ถึงกวนเลอจะอยู่ที่นี่จริง หาจิงเหยาก็ไม่มีสิทธิ์ค้นที่นี่ จากนั้นสองฝ่ายก็ปะทะกัน เมื่อกวนเลอเห็นเหตุการณ์ไม่สู้ดีนัก เขาจะยอมให้องค์ชายสามและอ้ายเหอถูกทำร้ายไม่ได้ เขาจึงออกมาช่วย เมื่อหานจิงเหยาเห็นกวนเลอถือกระบี่เข้ามาปะทะกับตน เมื่อเขาถูกฟันเข้าที่แขน กวนเลอก็ใช้จังหวะนั้นหนีออกไปจากจวน พวกเขาไล่ตามกวนเลอไม่สนว่าตัวเองจะบาดเจ็บ องค์ชายสามที่โกรธมากดูเหมือนหาจิงเหยาจะไม่เห็นเขาอยู่ในสายตา องค์ชายสามทำยังไงดี เราต้องไปช่วยกวนเลอนะ เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าเราเป็นนักโทษกบฏ เราจะทำงานได้อย่างไร แต่ถ้ามีช่วยกวนเลอต้องตายแน่ๆ ข้ามีวิธี วิธีขององค์ชายสามคือส่งข่าวไปที่เมืองหลวง ให้ตามไปช่วยกวนเลอจากหานจิงเหยา เขาเชื่อถ้าอ๋องเฉินได้รับข่าวจากเขาต้องตามไปช่วยกวนเลอแน่ กวนเลอที่หนีสุดชีวิต ก็ถูกล้อมจับด้วยตะข่าย เป็นแผนล่อให้กวนเลอมาติดกับ เหตุต้องใช้วิธีนี้ เพราะคำสั่งของหานจิงเหยาว่าห้ามทุกคนทำร้ายกวนเลอเด็ดขาด หานจิงเหยามองร่างเล็กที่กำลังดิ้นรนอยู่ในตะข่ายตอนนี้เขากำลังโกรธที่เขาอุตส่าห์มอบความรักและดูแลเป็นอย่างดี แต่กวนเลอก็ยังจะคิดหนีต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าปาณีอีกแล้ว เขาหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะมันบาดหัวใจกวนเลอมาก น้ำเสียงดูเย้ยหยันและดูถูก กวนเลอถึงกับมองขวาง ปล่อยข้านะ แน่จริง ท่านก็มาสู้กับข้าตัวต่อตัวสิ ข้าไม่จำเป็นต้องทำเยี่ยงนั้น อย่าพูดอีกเลยกวนเลอข้าไม่หลงกลเจ้าหรอก ต่อให้เจ้าจะฉลาดแค่ไหน เจ้าก็ไม่มีวันเอาชนะข้าได้ หาจิงเหยา จับตัวไป และมัดไว้ จนกว่าข้าจะสั่งอีกที เมื่อสิ้นเสียงคำสั่งของหานจิงเหยา กวนเลอร์ก็ถูกจับมัด จากนั้นก็ถูกพาตัวขึ้นรถม้า การเดินทางเริ่มขึ้นอีกครั้ง ในขณะที่ หานจิงเหยากำลังทำแผลให้กับตัวเอง ถึงบาดแผลค่อนข้างฉกรรจ์ แต่มันก็ไม่เจ็บ เท่าที่ใจ กวนเลอร์ไม่แม้แต่จะมองมาที่หานจิงเหยา ถึงแม้ว่าบาดแผลนั้นจะเป็นฝีมือตน เพราะตอนนี้เขาเกลียดหานจิงเหยา เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถึงแม้เขาจะทำร้ายใคร เขาก็ไม่สน เมื่อข้ามมายังแคว้นหานอากาศก็เริ่มเย็นและเย็นขึ้นเรื่อยๆ มันหนาวไปถึงกระดูก กวนเลอร์ถึงกับกัดฟันทน ผิดกับหานจิงเหยา ที่กำลังนั่งหลับบนรถม้าอย่างสบาย โดยไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็น เพราะนอกจากจะมีผ้าหนาๆปูตรงเขานั่งแล้ว ก็ยังมีเสื้อคลุมขนแกะ ที่คลุมตัวเขา ไม่แค่นั้น เพราะยังมีน้ำชาร้อนๆวางอยู่ข้างกาย สถานะกวนเลอร์ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เมื่อมาถึงเมืองหลวง กวนเลอร์ ก็ถูกพาตัวไปขัง ไว้ในจวนแห่งหนึ่ง สภาพไม่ต่างจากนักโทษทั่วๆไป ถึงแม้ณตอนนี้จะเป็นห้องขัง ที่มีเพียงแต่เขา และทหารนับสิบนาย ที่กำลัง เฝ้าเขาอยู่ กวนเลอร์นั่งอยู่บนกองฟาง ที่ตอนนี้ มีเพียงอย่างเดียว ที่พอบรรเทา ความเย็นจากพื้นที่เย็นเฉียบ หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปหานจิงเหยา ลงมาดูกวนเลอร์ เห็นร่างเล็ก นอนคุดคู้โดยมีกองฟางซุ้มทับอยู่บนตัว เพื่อประทังความหนาวเหน็บ สายตาที่มองกวนเลอร์เย็นชาพอๆกับ อากาศบริเวณนั้น หานจิงเหยา สั่งอดข้าว ให้เพียงแต่น้ำ แค่วันละครั้ง เมื่อเขาจากไปกวนเลอร์ค่อยๆลุกขึ้น เขาได้ยินคำสั่ง ของหานจิงเหยาที่สั่งกับทหารพวกนั้น อยู่ๆก็รู้สึกตื้อๆเหมือนมีอะไรมาขวางที่ลำคอ จากนั้นน้ำตามันก็ไหล กวนเลอร์ ล้มตัวลงนอนอีกครั้ง จากคนที่ไม่เคยคิดยอมแพ้อะไร แต่ตอนนี้เขาไม่คิดจะสู้อะไรอีกแล้ว มันรู้สึกหมดแรง ทำไมเวลาหานจิงเหยาไม่สนใจเขา เย็นชา ใจร้ายใส่ เขาถึงได้ปวดใจนัก